เอ่อสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ รถไถนาเดินตามดัดแปลงเป็นนั่งขับ วันนี้ขอรีวิวให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ เอ่อทำบังโคลนนะครับเอ่อแล้วก็ลงสี นะฮะก็ ประมาณนี้นะครับ ก็เลยมาแจ้งข่าว เอฟ ซี นะครับ <laughs> ว่ามันจะเป็นรถไถนาดัดแปลงเดินนั่งขับหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็คือ ลงสีนะครับ เหมือนฝนจะตกแต่ก็ลงไป นะฮะ ไปเรื่อยๆ อันนี้อันนี้เกียร์นะครับนี่มือจับนะอันนี้มือจับนะฮะใช้โซ่ นี่ก็ นะลงสีแล้วนะครับ เหมือนฝนจะตกนะฮะก็เลยหยุด อันนี้ก็พื้นนะฮะเก็บวัสดุ ที่ไม่ได้ใช้นะครับ มา มาทำ นะครับ เผื่อ เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านมี รถไถนาเดินตามแล้วก็ไม่ได้ใช้ทำอะไร ลองดูนะครับ นะอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับ เอฟ ซี นะฮะบางท่านนะครับ อันนี้ก็ขอขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ